สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับไอซ์เฉลิมศรีนะครับผม วันนี้ผมเผอิญไปที่บ้านมา แล้วก็ไปเจอตัวหนึ่งคือคุณแม่เขาซื้อไว้นานแล้วเขาเรียกว่า French press นะครับ หรือว่าบางที่จะเรียก Coffee Press Accent ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ ผมไม่ใช่ลูกครึ่งนะครับผมผมเป็นครึ่งควบลูกนะฮะ พอดีวันเนี้ยเราจะมาทำ กาแฟ French press กันนะครับผม อยากจะไปถุยลิ้นทิ้งมากเลยนะฮะตอนนี้ หลักๆของกาแฟ French press เนี่ย ผมจะกระด้างกระด้างไปอย่างนี้แล้วกันนะ French press เนี่ย ก็คือว่า หลักๆมันจะคือการแช่แช่ของตัวกาแฟนะครับผม สิ่งที่ต้องใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นเครื่อง French press นะครับ เม็ดกาแฟจาก นะครับผมที่ใดก็ได้ในโลกนะฮะ แล้วก็ กาแฟที่เราใช้เนี่ยจะเป็นบดมาทดลองประมาณสักสองครั้งแล้วนะครับ ตัวเนี้ยจะบดหยาบกว่าดริปไปอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งนะครับ บดหยาบขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะสักหนึ่งเบอร์ หรือถ้าเกิดว่าที่ไหนมีเครื่องบดตัวใหญ่ก็อาจจะสักครึ่งเบอร์นะครับผม อีกอันก็คือการน้ำร้อนนะครับ การน้ำร้อนเนี่ยนะครับเราอัตราส่วนวันนี้เราจะใช้อยู่ที่ อัตรา สองกรัมต่อน้ำหนึ่งออนซ์นะครับ ตอนนี้ผมมีกาแฟบดที่ผมได้ทำไว้แล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด กรัม เพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำเท่าไหร่ อ้าวคิดคิดคิดไม่ออกนะครับ ก็คือเท่าไหร่วะ แปดจุดห้า ออน ถูกไหม ต้องถูกนะครับผม ต้องถูกแล้วครับผม อ่า แต่อีกอันหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเวลานะครับ วันนี้เราจะมีทำการจับเวลาด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมว่าในการทำกาแฟตัวเนี้ย มันคือการแช่นะครับผม แล้วเราเป็นดริฟ ที่ขับรถแล้วดึงเบรกมือนะฮะ อ่า เราจะไม่ได้ใช้แรงดัน เราจะใช้แรงโน้มถ่วง อ่า แต่รอบนี้เป็นการแช่นะครับผม โอเค คล้ายๆข้าวแช่นะ ใครกินไหมข้าวแช่ ล้อเล่นนะครับล้อเล่น โอเค อย่ามัวเมาส์เลยนะครับ มาทำกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมบดกาแฟเรียบร้อยแล้ว ตวงกาแฟเสร็จมาแล้วนะครับ กาแฟเหมือนที่ผมบอก บดหยาบนะครับ จะบดหยาบกว่าดริปไปนิดนึงนะครับ บดหยาบขึ้นอีกนะครับผม อ่า ว่าทำไมถึงต้องบดหยาบขึ้นเพื่อที่จะทำให้น้ำมันซึมไปทั่วของกาแฟนะครับ ใช้คล้ายๆกับดริปเหมือนกันนะครับ โอเค อ่า เบื้องต้นเราก็จะเอาเครื่อง French press มา ดึงเครื่องออกมาก่อนเลยนะครับ กาแฟผมใส่อยู่ที่ สิบเจ็ด กรัม นะครับ ผมจะเอากาแฟใส่เครื่องไว้เลยเนาะ โอเค นะครับ หลังจากนั้นผมจะมาตวงน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำผมจะอยู่ที่ หกจุดห้า ใช่ไหมอ่าผมก็จะตวงน้ำก่อน น้ำร้อนก็ใช้ปกตินะครับ ไม่ซีเรียส ชึบ ครับผม ตอนนี้ผมเสกน้ำมาแล้วนะครับ จากชินนี่ของผมเองไปถูตะเกียงมาละ ชั่งตวงวัดเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้น เราได้กาแฟมาเนาะ ผมก็จะทำเหมือนเดิมคือตบกาแฟให้มันเสมอกันก่อนนะครับ ตบกาแฟให้เสมอเสมอกันนะครับ แล้วก็เหมือนอย่างแรกนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นการจับเวลาสองรอบนะครับผมรอบแรก สามสิบ วินาที รอบที่สองคือ สาม นาทีกับอีก สามสิบ วินาทีนะครับผม ในการจับ สามสิบ วินาทีครั้งแรกคือผมจะเอาน้ำเทลงไปเลยนะครับ เทยังไงก็ได้ครับ ไม่ยากเหมือนดริปนะครับ ดริปต้องวนนะครับ อันนี้ไม่ต้อง แต่ผมจะเทให้ท่วม เทให้ท่วมเบื้องต้นก่อนนะครับ เทให้มันท่วมท่วมๆกันก่อน เดี๋ยวนะ ชึบ เดี๋ยวนะครับตากล้องคนสวยของผม โอเค ผมก็จับเวลา สามสิบ วินาที นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ สามสิบ วินาทีแรกนะครับผม คราวนี้ผมจะเทน้ำจนหมดนี่เลย ตาม ที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้นะครับผมจะรอเป็น สาม นาที สามสิบ วินาทีนะครับผม ในระหว่างที่เรารอกาแฟนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วง โควิดนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนนะครับผม ก็ เข้าใจแหละ แล้วก็อยากจะให้ทุกคน กลับมาเปิดร้านได้เหมือนเดิมเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ป้องกันตัวเอง โลกนี้น่ากลัวนะฮะ ที่เขา เอาไปแต่งเป็นเพลงฮิปฮอปนะครับ
โรคโควิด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 เงินผมวิดวิดวิดงั้นเดี๋ยวเราเจอกาแฟต่อเลยดีกว่านะครับ
ครับ ก็ครบแล้ว ท่านั้นสามทีครึ่งเราจะได้ดื่มกาแฟแล้วนะครับผม เราก็เอาตัวตัวกดนะครับ กดทับไปเลยนะครับปั๊บ อ่าลองสังเกตในแก้วนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ตัวนี้มันจะมีตัวกรองเนาะ ตัวกรอง แล้วก็มันจะกรองให้เหลือแต่น้ำนะครับ ค่อยๆค่อยๆกดนะครับ ไม่ต้องรีบ ปึ๊บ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 โอเค ตอนนี้จะเห็นไหมครับว่าใน เหยือกของผมจะมีส่วนใส อ่า ไอตัวกรองมันก็จะอัดตัวที่เป็นผงเป็นทุกอย่างลงไปนะครับของเครื่องเนาะ มันก็จะเหลือส่วนที่เป็นของน้ำกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะกินในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้อย่าไปกินมันนะครับ มันก็คงขมคอหน่อยนึงนะครับผม นะฮะ กินตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค อ่า เรามาใส่แก้วชิมกันนะครับ ชิบ อ่ามองนะผมมองว่าสีจะออกขุ่นๆกว่า นะครับสีจะออกขุ่นๆกว่า drip drip จะออกใสกว่าอันเนี้ยผมผมไม่รู้ว่าผมไม่เก่งหรือ หรือมันเป็นโดยธรรมชาติเป็นแบบนี้นะครับแต่ลองสังเกตว่าครั้งที่แล้วของ อี พี ที่แล้วเนี่ย drip เนี่ยจะมีความใสกว่าอันเนี้ยจะมีความขุ่นกว่ามันอาจจะมา ในส่วนของอ่า body ที่เข้มกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับเพราะว่า เราแช่ไว้เนาะเราเป็นเราทำการแช่ไว้นะครับผมโอเค ลองดื่มนะครับ อืม อร่อย <laughs> โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็สนุกสนานกันไปพอสมควรนะครับได้เรื่อง บทเพลงด้วยแล้วก็ได้ส่วนเกี่ยวกับ การทำกาแฟนะครับ French press อ่า กินแก้วแรกไม่เป็นไรนะครับกินแก้วต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงนะครับผมหลวงพ่อเข็มมา อี พี อี พี นี้ด้วยครับตามตามแต่ อี พี ที่แล้วมาโอเค อ่า ได้รับตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าคนที่ตามผมอยู่นะ ส่ง อะไรมาถามผมหน่อยเถอะผมเหงาเหลือเกินนะครับผมเปิดผมผมผมเริ่มเห็นมีคนติดตามผมแล้วก็เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ย มาสักมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สองละ อี พี เนี้ยผมอยากจะแบบว่า ใครสงสัยอะไร สอบถามกันได้ inbox ส่วนตัวหรือจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เกี่ยวกับกาแฟนะครับที่แบบว่าเออทำแบบไหนหรือว่าอยากจะมีไอเดียบอกว่าพี่อยากจะรู้ตัวนี้ทำแบบไหนแบบไหนถ้าผมมีความเขาเรียกว่าถ้าผมสามารถหามาให้ชมให้ดูได้ผมก็จะทำมาให้ชมให้ดูนะครับสามารถเจอในช่องทางการติดต่อได้ที่นะครับ เฉลิมศรีนะครับผมตามเพจและ Facebook ตามที่ลงไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ น้องแฟงถ่ายพี่ไอซ์รายงานขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
วันนี้ไม่มีคำคมนะครับเพราะว่าเริ่มตันนะครับแต่ว่าผมมีสิ่งหนึ่งอ่ะอยากจะบอกมากเลยว่า เคยคิดกันไหมครับว่าคุณอยากจะสบายทุกคนอยากจะสบายนะครับผม อยากจะอยู่เฉยๆอยากจะไม่ทำอะไรนะครับ แต่มันแต่เวลาทุกคนจะหันมาถามผมว่าเนี่ยที่ผมทำเนี่ยเหนื่อยไหมเบื่อไหม ต้องสู้ไหม เราต้องสู้ครับมันจะมีเสียงตอบในใจมาเสียงหนึ่งว่ามึงต้องสู้นะไอ้เอ็งต้องสู้นะไอ้ ใช่แล้วครับสิ่งนั้นไม่ใช่ครอบครัวบอกครับแต่เป็นเจ้าหนี้ที่ทำให้ผมต้องสู้ถึงทุกวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ